กลางวิกฤตก่อภัยคนในชาติ ซึ้งพระราชกิจติดตรึงขวัญ ความเปรียบเปรยซ่อนในอย่างไรกัน ส่วนสัมพันธ์ล้วนปรากฏแบบบทวาง ราชทุกข์ท่วมทานน้ำตามองหาทุ่น ทรงเกื้อหนุนเพื่อปวงไทยไม่เหินห่าง ใช่เพียงพลีพระวรกายคล้ายห่วงยาง แต่ทุกอย่างเพราะในหลวงทรงห่วงใย สำนวนนี้เป็นที่กล่าวขวัญถึงในแวดวงของเด็กแข่งกลนะบอกคิดได้ไงห่วงยางกับห่วงใย ใครก็ตามที่ชนะโดยใช้วิธีการนี้ครูถือว่าเป็นลูกศิษย์ในสำนักสี่คู่พิฆาตกูแล้ว แล้วคุณก็จะไปถึงฝันคุณได้เรื่อยๆรางวัลการประกวดร้อยกลองมีมากนะลูกแล้วมีเยอะด้วย ถ้าหนูจะเอาดีทางนี้นะครับนะฝากถึงคุณครูที่พามาด้วย เรื่องของการจับงานร้อยกลองเนี่ย มันมีคนที่ทำเก่งทำถึงและทำถูกน้อยมาก ถ้าเราได้ตรงนี้เข้าไปเสริมพลังให้เรา เรามีกระบวนการคิดของเราอย่างหนึ่งเราเอาสี่คู่พิฆาตเข้าไปใส่ไปสอนเด็กอย่างหนึ่ง ทุกอย่างเปลี่ยน เทคนิคนี้เกิดจากการอยากจะช่วยอยากจะเคลียร์ข้อข้องใจ เพราะครูมักจะถูกเด็กๆที่ไปอบรมนะครูจำได้เด็กที่กาญจนบุรีถามว่า ครูขาแต่งยังไงให้ได้รางวัลจากคำคำนี้มันก็เลยนำพาให้มาสู่การคิดสี่คู่พิฆาต 99.99% ที่เป็นสนามกลสดมักจะให้แต่งสักวาดอกสร้อยกร8มันจะมีส่วนที่เหมือนกัน8วรรคครูก็เอามาจับคู่นะครับพอจับคู่ได้แล้วนะมันก็จะเป็น4คู่ ครูไปค้นหามาแล้วหลายสิบปีมาเนี่ย ไม่มีใครทำเรื่องเทคนิคการแต่งพวกนี้เลยมีแต่แนวทางที่คล้ายๆกันอาจารย์สุทัศน์ซึ่งเคยเป็นอาจารย์ของครูที่วิไลครูพระนครเนี่ยสืบค้นมา พบว่ามีส่วนคล้ายกันอยู่8ประเด็น4คู่พิฆาตจะเกี่ยวกับข้อที่8ลูกคือการจบเรื่องให้งดงาม การจบเรื่องแบบ4คู่พิฆาตคือการทำให้ผู้อ่านรู้สึกตรึงไปกับกลอนกับร้อยกลองของเรา เพราะการอ่านข้อความนี้ครูจะเสมือนว่าครูกำลังให้ความรู้กับพวกลูกๆกับคุณครูทุกคนนะครับไม่มีคำว่าหวงลูก ถ้าฝึกไปด้วยกันแล้วสำเร็จแน่นอนนะ ขั้นตอนที่1ลูกเมื่อได้หัวข้อมาแล้วนะให้วิเคราะห์หัวข้อนั้นอย่าให้เกิน4ประเด็น ไปขั้นตอนที่2ครับเขียนกรอบเนื้อหา คราวนี้ครูอยากให้หนูใส่รายละเอียดย่อยๆของแต่ละประเด็นที่เราคิดอะใส่ลงไป ขั้นที่3ครับเลือกเพียงหนึ่งประเด็นเอาอะไรก็ได้ที่พร้อมจะเอามาเป็นคู่พิฆาตคู่พิฆาตคือ คำคมที่จะปิดท้ายกลอนเราอะครูก็มาเขียนคู่พิฆาตรอไว้ก่อน คิดให้มันอ่านแล้วกระแทกใจให้มันคม ให้มันโดนใจเรา ทำไมต้องคิดส่วนสรุปก่อนคือมันจะทำให้เราไม่อะไร ไม่หลงทางเรามีแผนที่เหมือนเราปักหมุดไว้แล้วว่าฉันจะจบประเด็นนี้เรื่องนี้ไม่มีทางหลง คู่สุดท้ายเขาเรียกว่าหมัดเด็ดเอาไว้มัดใจกรรมการ แล้วถ้าไม่ประกวดล่ะอาจารย์มันจะมัดใจคนอ่านลูก เทคนิคขั้นต้นของ4คู่พิฆาตมี5รูปแบบลูก แรงลมฝนวนสะบัดพัดกิ่งก้าน ดอกไม้บานหล่นลิ่วปลิวไปทั่วทิ้งเศษซากขวัญผวาความน่ากลัว มิรู้ตัวด้วยซ้ำว่าเพราะอะไรความทรงจำเลวร้ายคล้ายลมฝนย่อมปะปนปลิดรอยยิ้มภาพพิมพ์ใสดอกไม้หล่นเพราะลมภาคจากกิ่งใบ กำลังใจจงอย่าพรากเพราะปากคน ดอกป๊อปปี้สีแดงกลางแสงแดดยิ่งร้อนแผดยิ่งทวีให้สีเด่น กลีบบางเบาลมไกวจนไหวเอ็นบางดอกเร้นบางดอกชูขึ้นสู้ลมแทนคิดถึงทหารกล้าผู้ฝ่าศึก คำจารึกขึ้นชื่อเรื่องลือขรม แดงคือเลือดเสียสละที่ประพรม ยามเมื่อชมดอกป๊อปปี้มีน้ำตาจำไว้นะถ้าจะจบด้วยคุณสมบัติของหัวข้อในวรรคที่7จะมีคำคำหนึ่งคือเป็นเท่าคล้ายอะไรพวกนี้ต้องมาปรากฏอยู่ มิอยากจำใครจะชนะใครชนะใจ เป็นเหตุผลคือ ชนะจริงเห็นไหมไม่ต้องมีเพราะจึง ดังนั้นก็หากย่อมไม่มีเป็นการละคำสันธานไว้ อย่าเป็นเทพเพียงแค่ร่างสร้างศรัทธาแท้มารยาซ่อนนิสัยหัวใจมาร การหว่านไถในนาน่าเรียนรู้อย่าให้อยู่บนเนื้อหนังสันหลังคนสุภาษิตนี้คือ
ทำนาบนหลังคนน่ะ
ถูกไหมลูกถูกนะครับปรบมือด้วยรับรางวัล อันไหน